สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันจันทร์นะคะ ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ มีค่าวิชาชีพนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะว่าเช้าวันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง เช้าวันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune หมายถึงความดวงดีความโชคดีกำลังจะเกิดขึ้น การได้รับข่าวดีได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆ หรืออาจจะมีในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์ความคิดริเริ่มความคิดสร้างสรรค์นะคะ รวมถึงไพ่ Wheel of Fortune นะคะ จะเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้หนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ หรือจากโลกออนไลน์นั่นเองนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ มีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชคจะได้รับข่าวดีจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหมุนเงินก้อนใหญ่ใช้เงินก้อนใหญ่นะคะ หรือราชินีเหรียญกับไพ่ Wheel of Fortune นี่เรียกว่าเสือนอนกินนะคะ บางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการอยากจะซื้อที่การเป็นนายหน้า การเป็นตัวแทนเป็นพ่อค้าคนกลางนะคะ บางคนอาจจะซื้อที่กักตุนเพื่อที่จะเอาไว้ขายเก็งกำไรนะคะ หรือบางคนอาจจะซื้อเอาไว้เพื่อที่จะสร้างคอนโดอพาร์ตเมนต์ห้องพักหอ ห้องเช่านั่นเองนะคะ รวมถึงไพ่ Wheel of Fortune บางคนนะคะ เรียกว่าอาจจะกำลังมองในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ การงานนะคะ เรียกว่าประสบผลสำเร็จดี พูดคุยติดต่อเจรจานะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ ราชินีไม้เท้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับงานพูด งานติดต่อ งานสื่อสารงานมวลชนนะคะ หรือว่างานเลขาก็ได้ด้วยเช่นกันนะ เพราะว่าเรียกว่าราชินีไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่เก่งขยันหนูอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้นะคะ ติดต่ออยู่ตลอดเดินทางอยู่ตลอดนั่นเองนะคะ รวมถึงวันนี้อาจจะมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆ โอกาสดีๆมาให้ด้วยนะคะ เหมือนที่บอกนะคะ การเงินเราพูดกันไปแล้วเราไม่พูดซ้ำนะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ จะให้โชคนะคะ ชาววันอาทิตย์ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย ความรักช่วงนี้โดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะ ได้คู่ของได้คนรักที่เกื้อหนุนสนับสนุนเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันนะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังคิดวางแผนวางแผนอยากทำธุรกิจร่วมนะคะ กับแฟนกับคนรักก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องของคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าถามว่ามีดวงของการได้พบรักไหมมีโอกาสที่จะได้พบรักนะ แต่ชาววันอาทิตย์เป็นคนที่บางครั้งรักใครยากนะคะ และอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของสถานะที่อาจจะไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ สุขภาพชาววันอาทิตย์โดยภาพรวมแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์นะหกไม้เท้าหกไม้เท้าหมายถึงการได้รับข่าวดีนะคะ เรียกว่าใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียน การงาน การสอบแข่งขัน การบรรจุงาน คุณมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นะ แต่หกไม้เท้านะคะ เรียกว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ ทุกอย่างมันอาจจะขับเคลื่อนไปด้วยความช้าหน่อย แต่ว่าความสำเร็จมันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ มาดูตัวเลขจากหน้าไพ่กันบ้างนะคะ มีเลขหก มีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งและเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะ ชาววันจันทร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง ชาววันจันทร์ Strength เลยนะ Strength นี่เรียกว่าหญิงเหล็กนะคะนะคนเก่งคนแกร่งเข้มแข็งพร้อมบุกพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ ควบคุม control ดูแลจัดการปัญหาสิ่งต่างๆ ความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะสูงนะคะ หรือไพ่ Strength อาจจะเกี่ยวข้องกับการเป็นแม่งานการจัดการนะคะ เรียกว่าอาจจะเป็นคนคิดริเริ่มนะคะ ควบคุมดูแลนั่นเองนะคะ Justice จะเกี่ยวข้องกับเอกสารตัวเลขหนังสือสัญญาการเซ็นการค้ำประกันนะคะ หรือตัวเราเองอาจจะแบบเข้าไปไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับคนรอบข้างเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือบางคนนี่ต้องระมัดระวังในเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลการเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ หรือบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยเช่นกันนะอัศวินมัดอัศวินดาบนะคะ เรียกว่าช่วงนี้นะคะ มีดวงให้ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะทำอะไรดูเร่งๆรีบๆแข่งขันกับเวลานะ ใครที่ขับรถเองระมัดระวังในเรื่องของเอ่อรถเฉี่ยวรถชนอุบัติเหตุใบเสร็จใบสั่งอาจจะตามมาด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ ชาววันจันทร์เป็นคนที่เรียกว่าปากร้ายแต่ใจดีนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรียกว่าคนรอบข้างอาจจะนำมาอาจจะนำพาปัญหาความยุ่งความวุ่นวายใจมาให้ก็ได้ด้วยเช่นกันในวันนี้นะคะ การงานมั่นคงดีนะคะ บางคนทำงานเอ่อเรียกว่ามากกว่าค่าแรงมากกว่าเงินเดือนนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยชาววันจันทร์เป็นคนที่เรียกว่าหาเงินเก่งนะคะ การเงินไม่ติดขัดนะหมอฟ้ามองว่าเอาตัวรอดได้นะคะ หรือใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตสินเชื่อมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยชาววันจันทร์นะ วันนี้ใครที่มีคู่นะคะ ใครที่มีคู่มีแฟนแล้วระมัดระวังในเรื่องของสภาวะอารมณ์คำพูดนะคะ อาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันความไม่เข้าใจกันความขัดแย้งหรือความคิดเห็นที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นต้องหลบหลีกหลีกเลี่ยงด้วยนะคะ ในเรื่องของการปะทะกับแฟนนะคะ รวมถึงถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าวันนี้ยังโสดสนิทนะ หรือบางคน Strength คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันจันทร์นะคะ วันนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการปวดหลัง ปวดกระดูกสันหลัง เข่าข้อกระดูกความดันไมเกรนนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกนิ้วล็อกนะคะ ก็เรียกว่าดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์นะคะ ไพ่เดทนะคะไพ่เดทถ้ารวมกับไพ่ดีๆหมอฟ้ามองว่าจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะจะมีในเรื่องของจุดเปลี่ยนจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นกับกับสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งนะคะหรือว่าจบจากโครงการหนึ่งแล้วกำลังเริ่ม เริ่มต้นโครงการใหม่ๆนั่นเองนะคะไพ่เดทไม่ได้ส่งผลเสียนะคะแต่วันนี้นะคะอาจจะมีบ้างเนาะข่าวร้ายค่ะข่าวที่ทำให้เรารู้สึกว่าอึดอัดใจหรือว่าเครียดหรือว่ากังวลนะคะหรือข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ชาววันจันทร์นะคะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับโลงศพทำบุญกับคนตายซื้อผ้าขาวห่อศพจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันจันทร์นะคะหรือถ้าจะขอพรนะคะนะขอพรกับศาลหลักเมืองนะคะอยู่จังหวัดไหนนะคะให้ไปขอพรกับศาลหลักเมืองแต่ละจังหวัดนะคะชาววันจันทร์ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากเอกสารบัตรประชาชนนะคะหรือตัวเลขจากคนตายถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสามมีเลขแปดมีเลขหนึ่งและเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะ มาดูนะคะชาววันอังคารราชินีถ้วยเป็นไพ่ของการรอคอยรอเวลารอโอกาสรอสถานการณ์สิ่งต่างๆหรืออาจจะกำลังใจจดใจจ่อกับบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะราชินีถ้วยบางคนเป็นเอ่อเรียกว่าทำงานเกี่ยวข้องกับการเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะทำงานโรงแรมนะคะก็ได้ด้วยนะคะ สองไม้เท้าหมายถึงการได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีจากทางไกลหรือนะคะจะเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์การติดต่อการประสานงานนะคะบางคนทำธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะบางคนค้าขายในโลกออนไลน์นะคะหรืออาจจะมีเรียกว่าที่ปรึกษามี buddy เข้ามานะคะมีคนเข้ามาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำรวมถึงตัวชาววันอังคารเองนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะก้าวไม้เท้านี่งานเยอะงานมากนะคะเรียกว่าความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างก้าวไม้เท้าจะสังเกตเห็นไม้เท้าล้อมรอบตัวเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นการงานวันนี้ค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายกันเลยทีเดียวจัดการวางแผนในเรื่องของการงานให้ดีด้วยนะคะรวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินนะคะชาววันอังคารนะคะการเงินหมอฟ้ามองว่าไม่ติดขัดนะอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินจากทางไกลนะคะหรือเรียกว่าจะมีในเรื่องของการเงินที่เข้ามาจากหลากหลายช่องทางนั่นเองนะคะวันนี้ยังเอาตัวรอดได้นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะหมอฟ้ามองว่ายังเป็นความรักที่ดีนะใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันเริ่มต้นใหม่กันนะคะส่วนคนโสดเนี่ยนะคะเรียกว่าอาจจะแอบส่องแอบมองแอบชอบใครอยู่นั่นเองนะคะมีดวงของการได้พบรักในโลกออนไลน์ค่ะสุขภาพชาววันอังคารนะคะเรียกว่าอาจจะมีบ้างเนาะเจ็บตามเนื้อตามตัว เจ็บปวดช่วงศีรษะนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันอังคารนะคะราชินีไม้เท้าการติดต่อการพูดคุยการเจรจาการประสานงานนะคะราชินีไม้เท้านี่เรียกว่าชาววันอังคารเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำอะไรนี่โครงการค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะคะและเป็นคนที่เรียกว่า พูดพูดคุยเจรจาเก่งมีเสน่ห์ทางด้านวาจาและคำพูดนั่นเองนะคะการงานวันนี้อาจจะมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆยื่นข้อเสนอดีๆให้กับตัวเราก็ได้ด้วยนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากโลกออนไลน์นะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขสองและเลขเก้านะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างนะคะ ชาววันพุธนะคะคิงดาบขึ้นเลยนะคิงดาบนี้เรียกว่าต้องบุกต้องลุยต้องสู้นะคะการงานความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะสูงนะแล้วคิงดาบเป็นไพ่ของคนที่เรียกว่ามีความเป็นผู้นำนะคะอาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจนะคะบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะการงานมั่นคงเลยทีเดียวนะคะคิงดาบจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการทหารตำรวจนะคะข้าราชการก็ได้ด้วยนะคะ Judgment ปาฏิหาริย์มักจะเกิดขึ้นเสมอนะคะสำหรับชาววันพุธนะความดวงดีความโชคดีโอกาสดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะแต่ Judgment บางครั้งนะคะเรียกว่าวางแผนอะไรไม่ค่อยได้นะสถานการณ์สิ่งต่างๆมันปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะแต่สิบถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะได้เพื่อนได้มิตรที่ดีนะคะหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของข่าวดีเข้ามาด้วยนะคะการค้าการขายยังมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นการเงินไม่ติดขัดนะคะชาววันพุธนะกินเก่งทานเก่งนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคโชคลาภลอยแบบฟุกๆก็มีเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะสิบถ้วยเป็นไพ่ของความรักที่ดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะอาจจะมีในเรื่องของการทานข้าวนะคะนอกบ้านนะคะกับคนรักนะคะนะหรือว่าบางคู่บางคนที่มีปัญหากันนี่มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะส่วนคนโสดมีดวงของการได้พบรักเรียกว่าเจอปุ๊บถูกใจปั๊บเจอปุ๊บรักปั๊บหรือว่าเจอปุ๊บรู้สึกว่าถูกชะตากันมาก่อนนั่นเองนะคะ บางคนนี่อาจจะเป็นแบบคู่กัดนะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะชาววันพุธใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันพุธหนึ่งดาบหนึ่งดาบนี้ชาววันพุธเป็นคนที่พูดจาตรงนะคะตรงไปตรงมารักความยุติธรรมไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบใครนะคะเรียกว่าใครที่มีแฟนเป็นชาววันพุธนี่อย่าไปล้อเล่นกับความรู้สึกของเขาเลยทีเดียวนะคะเพราะชาววันพุธเป็นคนที่บางครั้งจริงจังกับทุกเรื่องนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์นะคะและเลขศูนย์นะคะชาววันพุธนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างนะคะ ชาววันพฤหัสเก้าดาบเลยนะช่วงนี้นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนอนหลับหลับตื่นตื่นนอนผวานะแล้วไพ่เก้าดาบเป็นไพ่ของความเครียดเครียดกับปัญหาเครียดกับสิ่งต่างๆที่ดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานะคะ สิบไม้เท้างานเยอะงานหนักงานมากนะคะ แบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆนะทำงานเกินตัวด้วยนะ บางคนความรับผิดชอบนี่เรียกว่ามากกว่าค่าแรงนะคะ หรือสิบไม้เท้าเนี่ยช่วงนี้ชาววันพฤหัสนะคะ ต้องรอบคอบในเรื่องของเอกสารนะคะ ดูให้ดีนะคะ จะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะ รวมถึงสิบไม้เท้าบางคนอาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านนะคะ บาง บางคนเรียกว่าทำงานเลยเวลาด้วยนะเจ็ดไม้เท้านะคะ ต้องขยันต้องอดทนต้องบุกต้องลุยต้องสู้อย่างเดียวนะ ท้อไม่ได้ถอยไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ ด้วยภาระด้วยหน้าที่นั่นเองนะคะ บางคนอาจจะมีบ้างเหนื่อยกับงานเครียดกับงานนะคะ แต่ก็เรียกว่ายังต้องทนทำต่อไปนะคะ และไพ่เจ็ดไม้เท้าวันนี้อาจจะมีในเรื่องของงานแข่งขัน งานหัวงานประมูลนะคะ เรียกว่าเราอาจจะแบบมีมีในเรื่องของการสู้เขาไม่ได้นะคะนะด้วยด้วยกลุ่มด้วยทีมนะคะนะของเราที่อาจจะแบบไม่ค่อยลงรอยกันไม่ค่อยประสานงานกันนั่นเองนะคะยังไงในเรื่องของการงานนี้เรียกว่าต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ ความสำเร็จจึงจะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะ ชาววันพฤหัสหาเงินเก่ง แต่ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกว่าวันนี้ได้มาจ่ายไปนะคะ ยังควบคุมได้นะคะ เป็นบางส่วนแต่อาจจะไม่ทั้งหมดนั่นเองนะคะ เรียกว่าต้องค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆจัดการไปนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ชาววันพฤหัสไม่โดดเด่นในเรื่องของความรักนะ เรียกว่าความรักห่างเหินกันด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะ หรือใครที่มีปัญหากันอยู่นี้เรียกว่ายังคาราคาซังรักๆเลิกๆยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ส่วนคนโสดนะ ช่วงนี้โฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะ สุขภาพชาววันพฤหัสนะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตานะคะ แสบตาปวดตานะคะ ความดันไมเกรนนะคะ รวมถึงการปวดบ่าปวดไหล่น่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ บางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายหรืออยู่ในช่วงของการนอนพักรักษาตัวนั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสนะแปดไม้เท้างานทั้งนั้นเลยนะคะ ชาววันพฤหัสวันนี้นะแปดไม้เท้าจะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ หรือว่าบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการที่แบบอยากจะขยับขยาย อยากจะเริ่มต้นนะคะ มีไอเดียเข้ามาใหม่โปรเจกต์เข้ามาใหม่นะคะ เรียกว่างานเยอะนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นวันนี้จัดการวางแผนในเรื่องของการงาน เรียงลำดับขั้นตอนความสำคัญของแต่ละชิ้นงานให้ดีนะคะส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้มีโชคจากงานมากกว่าโชคลาภลอยนะคะ เพราะว่ามีแต่ไพ่ไม้เท้าทั้งนั้นเลยนะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขแปด มีเลขเก้า มีเลขศูนย์ และเลขเจ็ดนะคะ สำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะคะ ชาววันศุกร์นะคะ ชาววันศุกร์สองเหรียญ สองเหรียญนี้อยู่ในช่วงของการวิตกกังวลในเรื่องของการเงิน คิดในเรื่องของการเงิน การประคับประคองควบคุมนะคะ สถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะ สองเหรียญเนี่ยเรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อด้วยนะคะ ไพ่ Hermit นะคะ เรียกว่ายังมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามา มีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ หรือการเงินของชาววันศุกร์ช่วงนี้นะ อาจจะหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำราการลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆนั่นเองนะคะ เรียกว่ารายได้ที่เข้ามานี้จะมาจากความรู้ความสามารถนะคะ ทั้งนั้นเลยนะคะ รวมถึงไพ่ Hermit เนี่ยเรียกว่าดวงมักจะมีผู้ใหญ่นะคะ เรียกว่าให้การอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือนะคะหกดาบนะคะ ถ้ามีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามาเวลาจะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ หรือหกดาบนี้บางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเดินทางอยู่นะคะ เรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเล หรือเดินทางไปตามหมู่เกาะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนการเงินเหมือนที่บอกนะคะ เรียกว่าประคับประคองไปก่อนนะ การเงินอาจจะมีบ้างตึงๆมือนะคะ แต่เอาตัวรอดได้ค่ะ สุข ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ความรักชาววันศุกร์นะ ใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันอภัยให้กันนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าช่วงนี้นะ ยังโสดอยู่นะคะ หรือใครที่บางคนอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการพูดคุยกันศึกษาคบหาดูใจกัน ซึ่งสถานภาพอาจจะยังไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ สุขภาพชาววันศุกร์นะคะ ระมัดระวังในเรื่องของภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายด้วยนะ หรือบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกท้องลำไส้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกโรคคนแก่เข่าข้อกระดูกด้วยนะคะ เอามาดูบทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์นะคะ สองเหรียญอีกแล้วนะ ประคับประคองไปก่อนนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ หรือถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ โชคลาภมีเหมือนกันนะคะ พอได้ค่าขนมนะคะ เดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยนะคะ มีโชคจากการเดินทาง มีโชคจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่ มีเลขสอง มีเลขสอง มีเลขเก้า และเลขหกนะคะ สำหรับชาววันศุกร์นะคะ ชาววันศุกร์ช่วงนี้นะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์นะคะ สวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ ชาววันเสาร์นะคะไพ่ The Empress นะคะ The Empress นี่เรียกว่าคุณหญิงคุณนายนะ มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายนะคะ เป็นคนใจดี มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนรอบข้าง แต่ถ้าคุณผู้ชายจับได้นี่เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ แปดเหรียญยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ รายได้ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถนั่นเองนะคะ ยิ่งขยันมากได้เงินมาก ขยันน้อยได้เงินน้อยนั่นเองนะคะ ห้าเหรียญหมุนเงินก้อนใหญ่ใช้เงินก้อนใหญ่นะคะ ชาววันเสาร์นะคะ ในวันนี้เรียกว่าการงานนะคะ มีความมั่นคงดีนะ ผู้ใหญ่หัวหน้างานเมตตาเอ็นดูดีนะคะ ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีได้มิตรที่ดีนะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ รวมถึงตัวเราเองนี่ต้องหมั่นฝึกฝนพัฒนาความรู้ความสามารถฝีมือของตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ เรียกว่าหยุดไม่ได้ในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ชาววันเสาร์ ส่วนการเงินเหมือนที่บอกนะคะ หาเงินเก่งแต่ก็หมุนเงินก้อนใหญ่ใช้เงินก้อนใหญ่เอาตัวรอดได้นะคะ ชาววันเสาร์นะ หรือวันนี้อาจจะแบบ เอ่อ เหนื่อยๆนะคะ เหนื่อยๆกับการหาเงินนะคะ เหนื่อยๆกับอะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่เรียกว่าตีมเพจขึ้นมานะ ใครที่การเงินตึงๆมืออยู่นะคะ ดวงมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักจากคุณพ่อจากคุณแม่นะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ โดยภาพรวมแล้วหมอฟ้ามองว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ เรียกว่าเอาใจใส่ดูแลกันดีเกื้อหนุนนะคะ เรียกว่าสนับสนุนเกื้อหนุนเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ เอ่อ คนโสดหมอฟ้ามองว่ามีดวงของการได้พบรักนะคะ แต่อาจจะแบบบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการศึกษาคบหาดูใจกันนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ เรียกว่ากินเก่งทานเก่งนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วน น้ำหนักตัวขึ้นนะคะ พอน้ำหนักตัวขึ้นแล้วจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกเข่าข้อกระดูกตามมานะคะ บางคนนี่ช่วงนี้อ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะ อาจจะแบบไขมันเบาหวานอะไรพวกนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพด้วยนะคะ รวมถึงชาววันเสาร์นะ บางคนนั่งนานเดินนานยืนนานจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกการปวดหลังนะคะ นะช่วงสะโพกนะคะ นะช่วงหลังค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญช่วงนี้กังวลในเรื่องของการเงินคิดในเรื่องของการเงินอยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรเพิ่มนะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของผลผลิตรายได้นั่นเองนะคะ เจ็ดเหรียญนี้เรียกว่าประคับประคองไปได้เอาตัวรอดได้อยู่นะคะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ซื้อลอตเตอรี่จากคนพิการนะคะ หรือว่าตัวเลขจากอายุคุณแม่ ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะ ชาววันเสาร์หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะ ทำบุญกับคนพิการ ทำบุญกับขอทาน ทำบุญกับคนยากไร้นะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่ มีเลขเจ็ด มีเลขสาม มีเลขแปด และเลขห้านะคะ สำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ